ก็อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคือเป็นกระต๊อบร้างของตาชายนะครับ ทุกคนครับบรรยากาศเนี่ยก็วังเวงอยู่นะ ใครวะนี่ เออลุงครับ ลุงครับ ลุง ลุงได้ยินเสียงผมเปล่า นี่คลิปที่แล้วผมมาแล้วคราวที่แล้ว ผมมาเนี่ยผมไม่เจอนะ ลุงตาชายหรือเปล่าตาชายหรือเปล่าครับ นี่ ผมคิดว่าเฮ้ย ใช่ใช่ไหมใช่เลย ผีพงบอกว่า ลุงผีพงครับ ลุงพงครับ ลุงครับ ลุงได้ยินเสียงผมไหมครับ ลุง ลุงพงครับ ลุงได้ยินเสียงผมไหมครับลุงครับ ตาชายหรือเปล่าครับ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นเฮ้ย เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ย ใช่ใช่ใช่เลยทุกคน ใช่เลยเฮ้ย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แบกเป้ล่าผีนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับ ผมเนี่ยได้มาสำรวจ กระต๊อบร้างตาชัยเช่นเคยเนาะ ก็จากเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยมาสำรวจคราวที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรตกลงมาจากบนต้นไม้นะหลายทีหลายครั้งหลายหนเลยนะครับทุกคนก็มันเป็นเรื่องที่คาใจผมมากๆนะครับดังนั้นแล้ววันนี้ผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสมา ในกระต๊อบร้างของตาชัยเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาดูนะครับว่า ตาชัยเนี่ยแก ยังอยู่อีกหรือเปล่าแล้วก็ผมได้เจอกับพิธีกรรมหรือไม่ก็พิธีหนึ่งที่ ต้องบอกได้เลยนะว่าเป็นพิธีที่แบบสมัย ที่ คริสต์พุทธยังเข้าไม่ถึงนะครับ เอาง่ายๆเลยพิธีไหว้ผีนะครับทุกคนครับเนาะ ก็ต้องบอกแบบนั้นได้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมไม่ได้พาดพิงหรือไม่ก็ลบหลู่สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือไม่ก็ศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะครับแต่ว่าแค่อยากจะพูดให้ฟังว่าเป็นพิธีไหว้ผีหรือไม่ก็ไหว้บรรพบุรุษ ของตัวเองนั่นเองนะครับทุกคนครับเนาะก็วันนี้ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงแล้วนะครับทุกคนทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดิน ไปสำรวจดูเลยนะครับว่าพิธีกรรมที่ผมมาได้มาสำรวจคราวที่แล้วเนี่ย เขารื้อกันหรือยังหรือไม่ก็ไม่รื้อนะครับทุกคนโอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้มาถึงที่กระต๊อบร้างของตาชายแล้วนะครับ ทุกส่วนของ ที่นี่เนาะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะถ่ายพี่ๆนะได้ดูกันเนาะ นี่นะครับทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมที่แบบที่ผมเคยอธิบายให้พี่ๆเพื่อนเนี่ย ได้รับชมกันนะ จากคลิปที่แล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้เป็นพิธีไหว้ผีหรือไม่ก็ไหว้ไหว้บรรพบุรุษของ เรานี่เองนะครับทุกคนครับ นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคือพิธีกรรมชนิดนี้นะครับ มีทั้งเหล้าเหล้าสอง น้ำส้มสองขนมสองแล้วก็ไก่แล้วก็ต่างๆนานาเต็มไปหมดเลย แล้วก็มาก่อไฟเพื่อให้ความอุ่นแก่เรานะ เป็นกระต๊อบร้างของตาชายนะครับทุกคนครับ นี่นะ แต่ว่ามันพังไปแล้วแล้วก็ตรงนี้ เขาได้มาทำพิธีตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตรงนู้นเนี่ยเหมือนคล้ายๆแบบว่าเป็นโลงศพของ ของ มีคนมาฝังศพอะนะทุกคนเห็นไหม บรรยากาศเนี่ยก็วังเวงอยู่นะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ใครวะเนี่ย เออลุงครับ ลุงครับ ลุง ลุงครับ เฮ้ย ลุงครับ ลุง ใครวะ ลุงครับ ลุงได้ยินเสียงผมเปล่า ลุงได้ยินเสียงผมไหมครับ นี่นี่นี่ นี่คลิปที่แล้วผมมาแล้วคราวที่แล้ว ผมมาเนี่ยผมไม่เจอนะ แต่ว่าวันนี้ผมเจอ เอ่อ ลุง ลุงครับ เราติดถึงมาหมกจอ ลุงครับ ลุงได้ยินเสียงผมไหมครับ ลุงเป็นใครมาจากไหน ผมไม่ต้องถามตัวเองผมมาจากไหน ลุงตาชัยหรือเปล่าตาชัยหรือเปล่าครับ นี่ ผมคิดว่าเฮ้ย ใช่ใช่ไหมใช่เลย ใช่ไหมใช่เลยทุกคน นี่ เขาได้มาจัด ลุงครับ ลุง ไม่กล้าเข้าใกล้นั่นเด้อ ผีพงบอกว่า เฮ้ย ผีพงบอกว่า ลุงผีพงครับ ลุงผีพงครับ ลุงพงครับ ใครเอ่ย ว่าลุงมาทำพิธีกรรมครับ หรือว่าลุงมาไหว้บรรพบุรุษหรือเปล่า ทำไมเขานิ่งวะ ลุงครับ ลุง ใครวะ ลุงครับ หรือว่าลุงเป็นคนแถวนี้ครับ ลุง ลุงได้ยินเสียงผมไหมครับ ลุงครับ ลุง ลุงพงครับ ใช่ผีพงเปล่า มันมาก่อนผมแน่ๆผมว่า ผมมาเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย จริงๆแล้วผมมาเมื่อกี้เนี่ยผมก็ควรที่จะเห็นนะ ก็อยู่แค่จุดตรงนี้นะ ส่องไปส่องมาเนี่ย จู่ๆมันก็เด้งขึ้นมานะ ลุงพงษ์ครับ ลุง ลุงพงษ์ครับ ใช่ลุงเปล่า หรือว่าตาชัยวะ ตาชัยครับ ตาชัย ตาชัยครับ โอ้เสียงเพลงดังมากเลย ไม่รู้ว่าใครเปิดหาเหวอะไรไม่รู้นะ ลุงครับ อันนี้บ้านแกหรือเปล่าวะ แล้วผมถามแล้วไม่ไม่ยอมตอบผมนะเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมกลัวมากที่สุดก็คือ แบบถ้าเป็น ผีเนี่ยมัน กลัวว่ามันจะกัดคอผมมาดิ แล้วก็ไม่หนำซ้ำพิธีการเนี่ยเพิ่งจะทำเสร็จไม่นานนี่เองดูทรงแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีอยู่ฝั่งนู้นที่หนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีสองชั้นนะครับชั้นแรกเนี่ยจะเยอะเออแล้วก็จะกว้างนะครับชั้นสองเนี่ย มันจะเล็กนะครับทุกคน แล้วก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยก็ได้มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้ดูแล้วนะ บันไดเนี่ยมีสามขั้นนะครับทุกคนครับเนาะ แล้วก็ธูปเทียนเขาจุดตรงไหนจุดตรงไหนนี่ผมได้บอกให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแล้วนะ นี่นะครับทุกคน นะแล้วก็ แล้วก็ ตรงนั้นจะเป็นที่จัดของให้กับเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะใกล้ๆกับ หัวลุงนะครับทุกคน แล้วก็มาวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยได้เจอกับลุงนะครับทุกคนไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ย มายังไงไปยังไงนะครับทุกคน ถึงมายืนอยู่ตรงนี้หรือว่าเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าผมเองไม่แน่ใจนะ ลุงครับ ลุง ลุงครับ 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 ลุง ลุงครับ ผอมแห้งเลยนั่นด้วย มันกระโดดกัดคอผมจะทำยังไงวะเนี่ย ลุงครับ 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 ลุงมีญาติเปล่า หรือว่าลุงเป็นคนแถวนี้ครับ ลุงครับ ลุง ลุงได้ยินเสียงผมไหมครับลุงครับ ไม่พูดไม่จากับผมแล้วผมจะทำยังไงเนี่ย ลุงครับ ลุงได้ยินเสียงผมไหมครับ เขารู้ว่าเขาทำพิธีกรรมอะไรวะ ฮะ ยังมีไหม หรือว่าเขาต้องเขาทำพิธีกรรมอยู่ เขาบริกรรมคาถาหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะบริกรรมคาถานี้ ทำทรงแบบนี้น่าจะไม่ใช่ ดูนี่ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ลุงเขาเนี่ย เป็นคนดีหรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นคนหรือว่าเป็นใครเนี่ย ตาชัยหรือเปล่าครับ ผีตาชัยหรือเปล่า ตาชัยหรือเปล่าครับ ตาชัยไม่อิ่มแล้วครับ เนี่ยเนี่ยนั่นแหละ คือตอนนี้ปัญหาโลกแตกเลยเนี่ย ดูด้วยว่ามันจะหายต่อหน้าต่อตาผมไหม เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องดูนะ ผมจะตั้งกล้องเลย ว่าเขาจะหายต่อหน้าต่อตากล้องผมหรือเปล่า ตั้งกล้องอย่างนี้เลย ดูด้วยว่ามันถ้าเป็นผีก็น่าจะหายต่อหน้าต่อตา ต่อหน้ากล้องผมนะ แต่ถ้าเป็นคนก็ คงหายไปหายตัวไม่ได้นะ แต่ผมตั้งรอไว้ตรงนี้แหละ ดูดิมันจะยืนอยู่ได้นานแค่ไหนเอ่ย โอเคเดี๋ยวผมจะดูสักแป๊บหนึ่งนะว่ามันจะหายหรือเปล่า ใช่หรอวะ ลุงครับ ลุง ลุงครับ ลุงเป็นใครอ่ะ ลุงครับ ลุง ทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ ลุงครับ โอ้ย ลุงครับ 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 ลุง ลุงครับ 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 ลุงไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลยอะ ทุกคนดูดิ ลุงแกไปอยู่แบบนิ่งมากเลยนะ ลุงครับ ลุง ลุงได้ยินเสียงผมไหมครับ ลุงครับ ลุงครับ ลุง ลุงครับ ลุงมาจากไหนเอ่ยครับ ลุงมาจากไหนครับลุง ลุงครับ ลุงครับ ลุงมาจากไหนครับลุงครับ ลุงครับ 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 ลุง ลุงครับ เฮ้ย เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เฮ้ย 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 ใช่ใช่ใช่เลยทุกคน ใช่เลย เฮ้ย เดี๋ยว พบกันใหม่นะครับทุกคน